สายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ ยาสีฟันน้ำยินตันนูด จะบอกพี่แหม่มว่าผมไม่ได้ผิดหวังในตัวพี่นะ ผมภูมิใจในตัวพี่ด้วยซ้ำ และคุณบ๊อบเบ้ จะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยพี่หนูแหม่มเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ จากเดิมที่เป็นคนซึ่งไม่เอาเลยการออกกำลังกายที่หนักไม่เอาเลยการกินของดี ทุกวันนี้เธอกลายเป็นโค้ชมาแล้วด้วยซ้ำ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีข้อสงสัย ข้อสงสัยกับหาทางออกมันมันใกล้กันมากนะคะ ถ้าถ้ามีข้อสงสัยจริงๆ หนูแหม่มเชื่อว่าคุณพร้อมที่จะค้นหามัน แต่ถ้าคุณกำลังมีข้อสงสัย ถามนู่นถามนี่ รอนู่นรอนี่ มีข้ออ้างไว้เรียงลำดับไว้อยู่แล้วอะค่ะหนูแหม่มรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากเริ่ม เพราะฉะนั้นเสียเวลา คนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน หนูแหม่มก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับทุกคน คุณแบ่งอะไรบ้าง แปด ชั่วโมงนอน แปด ชั่วโมงทำงาน อีก แปด ชั่วโมงของคุณหายไปไหน ล่าสุดเรากลับรู้สึกว่าเวลาเราไปทำอะไรกลับมา แล้วเราจะนั่งแบะอยู่บนโซฟา หาขนมมาสปอยตัวเอง ดูทีวี ดูโทรศัพท์ จนคอนี่แบบล้าเคล็ดไปหมด การลุกขึ้นมาแค่ออกกำลังกายหรือเดินเบาๆ รอบหมู่บ้านสักหนึ่งชั่วโมงกับรู้สึกดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกลับไปบอกตัวเองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีคำถามรอ หรือมีข้ออ้าง วันนี้มีรอบเดือนสงสารรอบเดือนมาก มันเป็นข้ออ้างที่ทุกคนสามารถเอามาใช้ได้ในทุกสถานการณ์ สงสารมันไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูรู้สึกว่าเออเจ็บขาเจ็บเข่าหนุ่มก็เริ่มจากเจ็บขาเจ็บเข่าเนาะเนาะโค้ชคะในอาทิตย์แรกที่เราเดินอ่ะบอกโค้ชตลอดเลย เราจะอัปเดตเรื่องร่างกายตลอดโค้ชเข่ามาแล้วเข่ามาแล้ว แต่เราก็จะยังไม่กินยาหลังมาแล้วหลังมาแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็เอาชนะมันได้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำให้มันบาดเจ็บซ้ำเราไม่ได้คือทุกคนกำลังอยู่อยู่ใน safety zone ของตัวเองอะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรใหม่ๆให้ลองอะมันรู้สึกแบบเหมือนไม่ปลอดภัยเหมือนเรารู้สึกตอนแรก แต่เมื่อไหร่ที่เราข้ามเส้นนั้นไปเนี่ยเราจะหมดคำถาม เราจะหมดข้อสงสัย ไม่ได้หมายความว่าไม่สงสัยนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คนลงลงมือทำมันจะมีคำตอบให้คุณทุกวันตอบข้อสงสัยที่คุณมี แต่เมื่อไหร่ที่คุณนั่งรอว่าต้องรอให้หนุ่มแหม่มลดสิบกิโลก่อนแล้วเขาจะลดได้ ต้องรอให้ตัวเลขของวู้ดดี้อันนี้สวยก่อนเขาถึงจะเริ่มทำเท่ากับว่าคุณไม่เริ่มทำเพราะมันกำลังมีข้อแม้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าอยากมีชีวิตอยู่กับครอบครัวอีกนานๆ อยากดูแลพ่อแม่ อยากดูแลลูก หรืออยากดูแลคู่สามีภรรยา หรืออยากจะอยู่ในโลกนี้ที่สวยงามแบบมีสุขภาพที่ดี เดี๋ยวนี้ ต้องเดี๋ยวนี้ รอไม่ได้
ผมนั่งบอกกับตัวเองถามตัวเองว่า ผมควรจะโทรหาแหม่มสุริภาดีไหม เพื่อจะเป็นคนรับโจทย์ต่อไปของ sixty days ผมไม่กล้ายกหูโทรศัพท์ เพราะผมกลัวตอนนั้นว่าพี่แหม่มเขาจะมีเงื่อนไขของเขาเยอะแยะมากมาย เธอจะทำอะไรกับฉันอย่างงู้นอย่างนั้น ผมต้องให้โอกาสตัวเอง ผมก็ตัดสินใจโทรไปตอนประมาณ ห้าหกโมงเย็น ผมก็อารัมภบท แล้วเขาเข้าเรื่องเลยต้องการอะไร sixty days ผมเกือบยอมแพ้รู้ไหมพี่หนูแหม่มผมเกือบจะวางหู
อะไรทำให้ไม่ยอมแพ้
ผมอยากเห็นวันนี้ ผมอยากเห็นวันนี้ อะไรก็ไม่รู้มันเป็นเสียงกล้องออกมา มึงตื้อกูอีกหน่อยแล้วกูจะโอเค
เออเออเออ
แล้วผมก็ตื้ออีกนิดหนึ่งพี่บอบบี้
มาเลยแกมาบ้านฉันเลยแกมาดูที่บ้านฉันก่อน
อ่ะใช่ ถูก
มันยังมันยังไม่โอเคนะมันยังไม่โอเค
เสียเสีย no no แต่พอบอกว่ามาบ้านฉันก่อนมาดูมันเปิดทางแล้ว มึงมาดูตู้เย็นกูเปิดทางแล้วเหมือนกับเขาพร้อม วันที่ไปบ้านเขาเนี่ยโหทั้งคู่นี่พร้อมนี่ก็พร้อม แต่เสียงในหัวเขาในช่วงแรกคือจะมีเงื่อนไขเยอะมาก
เพราะว่าชีวิตเราอยู่กับความเคยชิน สุขสบายจนเคยชิน กินอาหารอร่อยแบบเคยชินทุกอย่างถูกสปอยแบบเคยชินเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นอะคือกำแพง
ผมไม่ได้กลัวนะฮะวันที่เราเริ่ม เพราะผมเห็นลีลาทั้งคู่ผมมั่นใจว่าผมได้ละ คู่นี้จะ inspire หลายๆคนให้แรงบันดาลใจหลายๆคน พอมาครึ่งทางเองผมก็รู้สึกเออผมดีใจที่วันนั้นผมไม่ได้วางหู
ไม่ได้ยอมแพ้
ไม่ได้ยอมแพ้ในคุณสองคน
หลังจากวูดดี้วางหูแหม่มก็โทรหาผมบ๊อบบี้จะเข้า sixty day เหมือนแจ็คพร้อมเปล่า
หาพวก
อ่า I บอก yeah ได้ เพราะว่าเราเคยแข่ง
เออ
Men's Health ก่อน
อ่า
แหม่มก็เห็นผม
ครับ
ผมทำคนเดียว
ครับ
แหม่มไม่ได้ทำ Men's Health กับผม
ครับ
ไม่ได้ช่วยผมด้วย ผมอยู่คนเดียว
อืม
I บอก yeah แหม่มลองดู เพราะว่าเป็นวิธีที่มีสามารถตบแหม่มเข้า healthy เพราะว่าถ้าให้แหม่มทำคนเดียวไม่มีทาง
ไม่รอดไม่รอด
เออ
มันมีวูดดี้มาแบบตบเข้าเส้นเลย
เออ
รู้สึกดีสำหรับสองคน เพราะว่าเราเริ่มอายุมากแล้วบอกเอาเลยแหม่มถ้าแหม่มทำถ้าตั้งใจทำก็เรียกวูดดี้มาที่บ้านเลยแต่ถ้า you จะไม่ตั้งใจทำก็ไม่ต้องเรียกวูดดี้มาที่บ้านแหม่มก็เรียกวูดดี้มาที่บ้าน
ทำไมพี่ถึงตัดสินใจ say yes
ในชีวิตเราลองมาเยอะเราก็ทำอะไรมามากในแบบทั้งผิดและถูกส่วนใหญ่มันก็จะไปในทางทดลองที่แล้วแล้วได้ผลที่แบบระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมอ่ะเหมือนที่บ๊อบบี้บอกเราพร้อมอ่ะ บ้านเราก็พร้อม อาหารเราก็พร้อม แม่บ้านก็พร้อม ทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้เราหมดเลย
ชีวิตพร้อมที่จะ
พร้อมที่จะพร้อมที่จะทำแบบเปลี่ยน
เปลี่ยน
ทำไมเราไม่เริ่ม และอีกอย่างหนุ่มมีความฝันว่าในกุมภาเนี่ยหนุ่มกลับไปสโนต้องพริ้ว เพราะมันยังคาใจเราอยู่ เวลาทำอะไรแล้วเราอยากทำออกมาให้มันได้ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองภาพ เฮ้ยมันยังทำได้อีกตั้งเยอะ ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้เนี่ย มันมันจะไปเริ่มตอนไหน
ผมเห็นแล้วว่าหนูแหม่มกับบอบบี้เนี่ยวันเนี้ยเขากำลังจะกลายเป็นคนที่มีหุ่นในสภาพที่ใกล้เคียงกับหุ่นที่ perfect ที่เขาเคยได้เห็นมาแล้ว เขาจะได้มีโอกาสเห็น best of me ในตอนนี้